สวัสดีค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณกระแตมากๆที่วันนี้ให้เกียรติมาในรายการสารพันปัญหาหญิงของเรานะคะรับรองว่าวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมทางบ้านได้สาระได้ประโยชน์อะไรไปเต็มๆเลยทีนี้ถามก่อนเลยดีกว่าคุณกระแตคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยปัญหาเราเนี่ยที่เจอนี่คืออะไรคะ
ก็คือโดยส่วนตัวเนี่ยจะเป็นโลหิตจางก็เลยทำให้แบบ
อันนี้คือโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะคือเป็นมาตั้งแต่เด็กเนาะก็คือจะทำให้มีเกี่ยวกับ ประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะบางทีแบบ2
ค่ะ
เดือนมาทีนึงหรือว่าเดือนนี้มา2
อืม
วันอะไรเงี้ยแล้วก่อนมาเนี่ยตกขาวส่งกลิ่นเหม็นอีกต่างหากเนี้ยทำให้เราแบบไม่มั่นใจไงขาดความมั่นใจ
ค่ะ อืม อ๋อก็คือว่าคือปกติแล้วเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมนะคะหลังต้องเคยไปคุยกับคุณหมอเขาบอกว่าจริงๆแล้วตกขาวเนี่ยอาจจะมาช่วงก่อนประจำเดือนมาประมาณ 2-3 วันหรือว่าหลังจากที่ประจำเดือนมาแต่ว่าถ้ามันมาตลอดเนี่ยแสดงว่ามันผิดปกตินะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช
แล้วยิ่งถ้ามีกลิ่นเนี่ยมันก็ผิดปกติด้วยรวมไปถึงคุณกระแตบอกว่าประจำเดือนนี้มา2
่ ใช่
เดือนครั้ง 3 เดือนครั้ง
ใช่ ใช่แล้วบางทีมาบางเดือนมาวันเดียวมาแบบติดกางเกงคือติดผ้าอนามัยอ่ะนิดเดียวคือเราก็แบบอุ๊ยแย่แล้วนะ
โอ้โห ค่ะ ค่ะ มาวันเดียวแล้วก็หายไปเลย
ใช่
โอ้โห
แย่แล้วนะอะไรเงี้ยอย่างบางเดือนอย่างเงี้ยเฮ้ยท้องหรือเปล่าเนี่ยไม่มาคือไม่ใช่
ค่ะ คือไม่มาเลย
ใช่ก็แบบว่าไม่ได้ท้องนะไม่ได้เป็นอะไรแต่คือประจำเดือนมาไม่ปกติ
ค่ะ อืม โอ้นี่ไงคะอันนี้คือปัญหาหนักอกหนักใจแต่ว่าคุณกระแตบอกว่าไอ้ปัญหาที่เจออยู่เนี่ยเล็กๆค่ะ
นั่นเอง ใช่ค่ะ
มีอีกปัญหาใหญ่ๆเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
มีปัญหาอะไรคะ
ก็คือตอนอยู่กับแฟนเนี่ยคืออันนี้ต้องแบบว่าแอบเซ็นเซอร์หรือเปล่า
อา ไม่เป็นไรคือรายการเราเนี่ยคุยได้สารพันปัญหาหญิง
โอเคเราก็กลัวจะแบบว่าเซ็นเซอร์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ได้ทุกเรื่อง เรื่องของผู้หญิงได้ทุกเรื่องค่ะ
ก็คือว่ามีปัญหาคือแบบจะมีอะไรกับแฟนอย่างเงี้ยคือแฟนก็เล้าโลมเราอะแหละแต่แบบคือเราก็อยากจะมีอารมณ์ร่วมนะแต่คือเขาก็บอกว่าเนี่ยทำไมคือไม่มีอารมณ์ร่วมหรอคือแบบ
อืม ค่ะ อืมๆ
น้ำหล่อลื่นไม่มีคือเราก็แบบอุ้ยพยายามมากคือแบบมันก็หลายปัญหาไงอย่างทำงานมาก็เหนื่อยหรือว่าบางทีเรามีเรื่องเครียดเครียดประจำเดือนเครียด
อื ม ค่ะ เครียดด้วย
เออทำไมนะมีเซ็กกับแฟนแล้วแบบมันไม่เป็นไปตามที่เราแบบอยากให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็เล้าโลมเขาก็อะไรแต่แบบน้ำหล่อลื่นมาน้อยมากเราก็เจ็บเสียดสีแล้วมันเจ็บ
ค่ะ คือ อ๋อคือมันน้อยมากถึงแทบไม่มีเลยใช่ไหมอืม
ใช่ ใช่ ค่ะคือจะบอกว่าเข้าวัยทองหรือยังก็ยังนะแต่ก็เริ่มใกล้แล้ว
เออ เออ
<laughs> เริ่มใกล้แล้วมันก็เลยแบบว่าเอยหลายอย่างอ่ะคือเราก็เครียดเราก็
จริงๆมัน เครียดด้วยใช่ไหมคะ
วิตกจริตไงเออใช่
อืมแล้วตอนนั้นเห็นบอกว่ามีปัญหากับคุณสามีเลย
ใช่ค่ะฝากสามีทิ้ง <laughs> ต้องบอกว่าแฟนทิ้งเนาะยังไม่ได้แต่งงานใช่ค่ะแฟนเขาก็แบบว่าคุณมีคนอื่นหรอหรือว่าคุณแบบทำไมคือไปมีอะไรกับใครแล้วแบบ
เออ อืม อืม
กับเราคือคุณแบบไม่มีอารมณ์ร่วมเลยอะอะไรเงี้ยคือเขาก็พยายามที่จะเล้าโลมเปลี่ยนสถานที่หรือว่าไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็คือไม่มีพยายามที่แบบนะร้อยแปดพันท่าไงเราก็แบบโอ๊ยตายแล้วฉันก็พยายามสุดๆแล้วนะ
แล้วตอนนั้นหาผลิตภัณฑ์ที่มาเป็นตัวช่วยเราไหมคะ
ใช่คือหลายอย่างค่ะคือไปแบบสมุนไพรเม็ดดำๆอะไรเงี้ยก็เคยนะคือแบบแก้ตกขาวด้วยแก้แบบให้กระชับด้วยให้แบบว่ามันแบบฟิตอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเห็นโฆษณาหลายๆตัวเขาแบบโฆษณากันเราก็ไปหาถามเพื่อนปรึกษาเพื่อน
ค่ะ อา อ๋อคืออยากที่สำคัญคืออยากให้กระชับด้ว่ย
ใช อยากให้กระชับด้วยแล้วเราก็อยากจะแบบให้มันมีน้ำหล่อลื่น
อืม อืม คือปัญหาคือที่เจอเลยคือเนี่ยน้ำหล่อลื่นน้อยแล้วก็ไม่มีแล้วก็ไม่กระชับ
ใช่ ใช
ตอนนั้น่ถามหน่อยคิดไปทำ repair อะไรอย่างงี้ไหม
ไม่อะเพราะว่าแบบเปลืองค่าใช้จ่ายเกินไปหรือเปล่าเพราะว่า
อืม
มันก็ไม่น่าจะแบบเลวร้ายขนาดนั้นไงยังเข้าข้างตัวเองอยู่ไงว่าหุยฉันแบบต้องขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยก็คือไม่นะก็คือ
อืม เออ อืม
จนแบบได้มาดูรายการ
อ๋อค่ะ
หนึ่งเออก็เปิดไปเจอนี่แหละ ก็มาเจอตัวนี้แหละค่ะซันคลาร่า
อืม ผลิตภัณฑ์ซันคาร่าอืม
เขาบอกว่าเป็นสมุนไพรมีส่วนผสมของสารสกัดจากถั่วเหลือง
ค่ะ
ชาเขียวคือโดยส่วนตัวเนี่ยชอบชาเขียวอยู่แล้วไงหุ้ยมีชาเขียวด้วยนะมีคอลลาเจนจากปลา
อืม ค่ะ
ใช่ทำให้แบบ คอลลาเจนเนี่ยมันจะทำให้ผิวชุ่มชื่นขึ้นใสขึ้นถูกไหมก็เลยแบบเอาวะลองกินดูไหนๆก็คือแบบกินหลายตัวแล้วถูกไหม
ค่ะ อืม ใช่
ทั้งสมุนไพรนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ย
คือตอนนั้นคือลองมาหมดแล้วท้องตลาด่มีอาหารเสริมอะไรที่ช่วยให้เรารู้สึกกระชับแล้วก็มีน้ำหล่อลื่นมากขึ้น่แล้วก็ไอ้ปัญหาเห็นบอกว่ามีอีกหนึ่งปัญหาด้วยที่เจอก็คือเรื่องของ
ใช ใช่ ใช่ ใช อ่ะหน้าอกหย่อนคล้อย
หน้าอกคือยังไงคะปัญหานี้
คืออย่างกระแตเนี่ย
ค่ะ
จะบอกว่าเป็นคนมีหน้าอกใช่คือกรรมพันธุ์เนี่ยเป็นคนมีหน้าอก
อืม คือไม่ได้ทำศัลยกรรมเลย
ใช่ ค่ะอันนี้แบบไม่ได้อวดอ้างหรืออะไรนะ
แม่ให้มา
<laughs> นิดนึงลองจับได้นะว่าของจริงเออก็คือมันจะหย่อนคล้อยไงคะคนแบบมีหน้าอกใหญ่อ้าวเป็น
<laughs> ค่ะ ต้องเซ็นเซอร์ด้วยนะเฉพาะผู้หญิง <laughs> ต้องเฉพาะผู้หญิงนะเดี๋ยวไม่ใช่หนุ่มๆดูรายการไอ้บอกไม่ได้
โอ๊ยตายแล้วไปเห็นฉันที่ไหนอย่ามาทักนะเอาไม่ใช่ค่ะก็คือบอกต่อกันไง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ก็คือหน้าอก
คือตอนแรกยังไงปัญหาคือ
มันหย่อนคล้อยไงคะคือเราเป็นคนหน้าอกใหญ่เงี้ยอย่างพอแบบใส่เสื้อในมันก็จะรั้งไงเพราะว่าเราดึงหนักใช่ไหมมันก็จะหย่อนแบบคือไม่กระชับใช่เราก็พยายามจะแบบเออยกเวทนู่นนั่นนี่โอ้ยเดี๋ยวมันจะใหญ่เกินอีกหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่พอมาได้ลองตัวเนี้ยคือสุขภาพคือมันเปลี่ยนไปไงมันดีขึ้นทุกอย่างขอบอกว่าคือเป็นคนที่แบบผิวอ่ะเป็นคนผิวสีแทนใช่ไหมคะพอกินเนี่ยคือมันใสขึ้นเพื่อนทักแบบเฮ้ยไปกินกลูต้ามาหรือเปล่าไปฉีดมาหรือเปล่า
อืม อื ม ไม่กระชับ อืม อา อา ค่ะ อืม เออ
ไม่เลยค่ะคือแบบกินตัวนี้แหละคือได้หลายอย่างเลยได้ทั้งแบบว่าประจำเดือนมาจากที่แบบมาไม่ปกติเนี่ยก็คือมาปกติ
ค่ะ ค่ะ อื
3-5 วันนี่ปกติมากเลยคือแบบดีใจอ่ะเออ
ใช่ คือมาทุกเดือนเลยจากที่มาเดือนค่รั้ง2เดือนครั้งคราวนี้มาทุกเดือน
ใช ใช่ค่ะ
แล้วก็มาปกติ3วัน5วันปกติด้วยแล้วกลิ่นของตกขาวนะคะ
ใช่ค่ะหลัง กลิ่นของตกขาวมีไม่คือมันจะน้อยลงแต่ถามว่ามีไหมคือมีบ้างแต่ว่าเป็นสีขาวๆคือจะไม่เหลืองละแล้วก็จะไม่มีกลิ่นละ
อื ม ค่ะ เออถ้าเป็นค่ะมันจะมีหลายประเภทนะคุณผู้ชมที่เป็นตกขาวเนี่ยมันก็ต้องดูแต่ถ้าเป็นแบบว่าขาว
ใช่ ใช่
ถ้าเป็นปกติเนี่ยมันก็จะปกติไงมันก็จะไม่มีกลิ่นมากไม่มีอะไรอย่างนี้อันนี้คือ
ใช่ ใช่ ใช่คือแบบมานิดนิดนึงแบบมาให้รู้ว่าอ๋อตกขาวนะเดี๋ยวเมนจะมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเล่นตลกอ่ะเอออันนี้ก็คือมาปกติ
เริ่ม ค่ะ อ่า <laughs> แล้ว อีกหนึ่งปัญหาที่หลังจากที่คุณแฟนเราเนี่ยทิ้งเราไปแล้วแล้วไอ้ปัญหาที่ว่านี้มันดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นค่ะจะบอกว่าไปเจอผู้ชายคนใหม่ก็นะแรงไปอีกก็คือก็อารมณ์ว่าก็คือมีแฟนใหม่ก็โอเคค่ะราบรื่นดีทุกวันนี้แฟนก็บอกโอ๊ยอารมณ์คืออารมณ์แบบอารมณ์จะบอกว่าอารมณ์รุนแรงก็ไม่ใช่นะคือแบบเออน้ำหล่อลื่นดีอ่ะเยอะดีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อะไรบ้างคะ ค่ะ อืม คือเราก็ไม่เจ็บแล้ว
คือ ใช่ไม่ต้องเล้าโลมมากคือแบบโอ๊ยพอนัวนัวนัวกันก็อุ๊ยได้เลย
อืม <laughs> ค่ะแล้วคือเหมือนกับว่ามันก็คือราบรื่นนั่นแหละ
ใช่ค่ะราบรื่นก็เป็นปกติ
อืมแล้วกระชับขึ้นไหมคะรู้สึกว่ากระชับขึ้น
กระชับขึ้นค่ะจะบอกว่าของเขาเล็กก็ไม่ใช่นะ
อืม
มันกระชับขึ้นแล้วมันก็รู้สึกแบบเออฟิตอ่ะมันพอเหมาะพอดีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮะ
ค่ะ ค่ะเพราะคือมันไม่ใช่แค่กระชับตรงส่วนนั้นนะคุณผู้ชมคือมันกระชับทุกส่วน
ใช่ค่ะ
อย่างที่คุณกระแตมีปัญหาก็คือเรื่องของหน้าอกหย่อนคล้อยคุณกระแตก็บอกว่าหน้าอกเนี่ยกระชับขึ้นแต่กระชับในที่นี้ไม่ใช่เล็กลงแต่ว่ากระชับแล้วมันดูเต่งตึงมากขึ้น
ใช่หน้าอกก็ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไงคะ
ก็คือเต่งตึงคืออย่างเสื้อในตัวเนี้ยก็จะไม่ได้ฟองน้ำหรือว่าดันนะธรรมดาเลยใส่เสื้อในธรรมดาเลยก็คือ
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า ปกติมันจะลังๆหน่อย
อ่ มันจะแบบดูหย่อนหย่อนนะคะเข้าใจแบบ
อ่า
ต้องเปรียบกับอะไรดีอะที่มันหย่อนหย่อน
มันหย่อนเออมันหย่อนอ่ะ
ใช่แล้วพอได้ตัวซันคาร่าเนี่ย
ค่ะ
มันก็รู้สึกว่าเออมันแบบ มันตุ้มจะบอกว่ามันตุ้มไหมคือมันแบบมันเหมือนมันเด้งขึ้นน่ะเออนั่นแหละคือชอบมากแล้วแบบโอ้ดีเนาะ
กระชับ มันเด้งขึ้น ใส่เสื้อผ้าอะไรก็สวยเนาะ
ใช่ค่ะ
บางที ผู้หญิงเราเนี่ยเสียบุคลิกนะคุณผู้ชมคือแบบว่าบางคนเนี่ยจะไม่มั่นใจกับหน้าอกตัวเองไงบางคนหน้าอกใหญ่เกินก็ทุกข์นะ
อืม ทุกค่ะ
เออใหญ่เกินไม่ได้เราก็จะห่อห่อหน่อยมันก็จะเสียบุคลิกใช่ไหมคะแต่วันนี้นี่คุณกระแตบอกว่ามั่นใจเต็มที่เลยนะคะทีนี้ถามนิดนึงว่าทานระยะเวลาเนี่ยนานแค่ไหนกว่าจะเห็นผลแล้วก็กว่าจะแก้ปัญหาที่เราเจอได้
ใช่ ใช่ ค่ะ ประมาณ2-3อาทิตย์เห็นผลเลยคือคนรอบข้างเนี่ยอย่างเพื่อนเนี่ยจะอยู่กับเพื่อนตลอดเวลาเพื่อนก็จะแบบสังเกตว่าเฮ้ยรู้สึกแบบใสขึ้นนะเปล่งปลั่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบริ้วรอยคือปกติเนี่ยริ้วรอยสิวเราก็จะมีเป็นบางทีเป็นสิวอย่างเงี้ยริ้วรอยก็จะแบบมีมันก็จางลงก็ครีมก็ใช้ตัวเดิมก็ไม่ได้เปลี่ยนอือฮะก็จางลงแล้วก็ดีขึ้น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม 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 ครีมเครื่องสำอางคือทุกอย่างใช้ตัวเดิมหมด
ใช้ตัวเดิมตลอด
แต่แค่มีตัวช่วยเพิ่มเข้ามา
ใช่ค่ะมันเหมือนมันฟื้นฟูจากข้างในอ่ะเออแล้วมันก็เปล่งปลั่งออกมาข้างนอกจะบอกว่าเป็นคนผิวคล้ำผิวสีแทนอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหานะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราดูแล้วเนียนอ่ะมันก็จะดูแบบว่าใส
ค่ะ อืม สุขภาพดีใช่
ใช่
นี่คุณผู้ชมป้องนั่งอยู่ใกล้ๆเนี่ยสังเกตได้เลยนะคือผิวแทนแต่แทนแบบเนียนอะสวยเลยแหละดูสุขภาพดีเลยแหละรวมไปถึงใบหน้าที่ตอนแรกก็คือมีปัญหาเรื่องของสิวด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือก่อนคือประจำเดือนมาไม่ปกติถูกไหมมันก็จะเป็นสิวไงเออแล้วพอสิวหายมันก็จะเป็นริ้วรอย
ค่ะ อ่า ริ้วรอยเป็นจุดด่างดำ
ใช่เป็นจุดแบบจุดดำๆรอยสิวอะไรเงี้ยค่ะ
ดำ โอ้เครียดเลยนะทุกข์เลยแต่ตอนนี้
ใช่หลายปัญหาเหลือเกิน
ยิ้มได้นะคะวันนี้ยิ้มได้อย่างเต็มที่เลยนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะนอกจากหลายคนกำลังเอ๊ะตัดสินใจอยู่เอ๊ะจะซื้อดีไม่ซื้อดีจะคุ้มค่าไหม ถามคุณกระแตเลย นี่ถามได้เลยเพราะว่าคุณกระแตเนี่ยโทรศัพท์มาทางรายการเลยบอกว่าอยากจะนำประสบการณ์ที่ตัวเองพบเจอเนี่ยมาฝากถึงคุณผู้ชมกันนะคะก็ตอนนี้ยังทานต่อเนื่องไหมคะ
ก็ยังทานต่อเนื่องอยู่ค่ะก็ทานตอนเช้าก่อนอาหาร1เม็ดแล้วก็ก่อนนอน2เม็ด
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะแต่ถ้าวันไหนตอนเช้าลืมเนี่ยบางวันก็แอบซัด3เม็ดแต่ไม่ทราบว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเนาะ
อืม ไม่เป็นไรใช
ไม่เป็นอะไรเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสมุนไพรแท้ๆ
่ ใช
ไม่มีผ่ลข้างเคียงใดๆแล้วก็ไม่เป็นเอฟเฟกต์โยโย่ด้วยนะเออบางอย่างเนี่ย
ค่ะคือหมายความว่าพอเราหยุดทานปุ๊บมันจะกลับมาอีกหรือเปล่าแล้วบางทีกลับมาหนักมันจะมีปัญหาแบบนี้ไหมคะ
ใช่ ไม่ ไม่มีค่ะไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลยนอกจากไปเจอของปลอมไงเออกินแล้วผิวเหี่ยวผิวย่นผิวแบบไม่กระชับไม่เต่งตึงไม่สดใสนั่นแหละค่ะต้องดูดีๆแล้วกัน
เออ เออ ไม่กระชับไม่สดใส อื ม นะนี่คุณกระแตเน้นย้ำมาเลยเพราะว่าเจอกับตัวเองมาแล้วไม่คุ้มเลยคือราคาถูกก็จริงแต่ผลที่ได้มันไม่คุ้มกันเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยดูดีๆสังเกตดีๆนะคะหรือว่าใครที่อยากจะสอบถามเกี่ยวกับว่าเอ๊ะจะมีวิธีการสังเกตอะไรยังไงบ้างเนี่ยโทรมาถามได้นะคะทางรายการของเรานะคะแล้วก็อยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพที่หลายคนเนี่ยก็เอ๊ะจะยังไงดีไม่กล้าวันนี้ค่ะคุณกระแตยังมาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่ตัวเองเจอคือเรื่องเหล่านี้แหละค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ต้องอายไม่ต้องเขินค่ะผู้หญิงเรามีปัญหาแบบนี้กันเกือบทุกคนแหละจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องมีตัวช่วยนะคะวันนี้ผลิตภัณฑ์ซันคลาร่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิงวันนี้มาเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยแล้วนะคะที่จะช่วยให้คุณผู้หญิงหลายๆท่านเนี่ยนะคะมีสุขภาพที่ดีจากภายในแล้วก็สวยเปล่งปลั่งออกมาภายนอกนอกจากปัญหาเรื่องไม่กระชับผิวพรรณไม่สดใสนะคะตอนนี้หมดปัญหาเรื่องนี้อย่างแน่นอนใครที่มีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำก็หมดอย่างแน่นอนนะคะรวมไปถึงภายในไม่กระชับแล้วก็มีกลิ่นมีตกขาวอันนี้ก็หมดไปเพราะว่าถ้ามดลูกเราดีทุกอย่างดีหมดจริงๆนะคะสุดท้ายโชว์นิดนึงค่ะให้ลุกขึ้นยืนนิดนึงแหมไม่ได้เลยมารายการเราต้องขอโชว์นิดนึง
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้โหคือต้องบอกก่อนเลยนะคะว่านอกจากที่จะช่วย ให้หน้าอกเรากระชับแล้วเนี่ยบริเวณหน้าท้องจะแบนราบยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะแบน
ให้ด้านข้างนิดนึงให้กล้องเห็นนิดนึงนะคะจะเห็นเลยนะคะว่าหน้าท้องเนี่ยนะคะแบนราบเลยนะคะแล้วก็บริเวณหน้าอกเนี่ยกระชับมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะคุณกระแตค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยกระชับทุกส่วนแหละค่ะร่างกายเรามันกระชับไปหมดทุกส่วนเลยจริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะนี่แหละอันนี้ก็คือเป็นสิ่งดีๆนะคะที่นำมาฝากกันในวันนี้พบกันได้ใหม่นะคะในวันและเวลาเดียวกันนี้ป้องและคุณกระแตต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ